ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี เอ บี ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปูพรมค้น เก้า จุดทลายเหมืองขุดบิตคอยน์ดัดแปลงมิเตอร์ลักกระแสไฟฟ้ากว่า หนึ่ง ปี ทำรัฐเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท โดยวันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี เอ บี ทางตำรวจแถลงร่วมกับผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถึงผลปฏิบัติการตรวจค้นบ้านต้องสงสัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน เก้า หลัง โดยตรวจยึดของกลางซึ่งมีทั้งเครื่องขุดเหรียญสกุลเงินดิจิทัลหรือบิตคอยน์กำลังถูกเปิดใช้งาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง เครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะพร้อมจอภาพจำนวน เจ็ด ชุด อินเทอร์เน็ตเราเตอร์ สิบ ชุด และเครื่องมิเตอร์ไฟฟ้าถูกแก้ไขดัดแปลง สิบ เครื่อง คดีนี้จับกุมผู้ต้องหาได้สองรายคือนายณัฐพงษ์และนายอาทิตย์ ทั้งคู่อายุ สามสิบ ปี แจ้งข้อหากระทำความผิดร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน การจับกุมครั้งนี้ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีบ้านต้องสงสัยเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งหลัง มีชายวัยรุ่นเช่าไว้โดยไม่มีผู้เข้าพักอาศัย แต่กลับติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้าน ทำให้สงสัยว่าอาจใช้ในการติดตั้งเครื่องซิมบ็อกที่คนร้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์มักใช้สำหรับแปลงสัญญาณโทรศัพท์ไปหลอกลวงผู้เสียหาย ตำรวจจึงขยายผลสอบสวนเชิงลึกและพบว่ายังมีบ้านลักษณะแบบนี้อีกเก้าหลัง และจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายณัฐพงษ์ยังพบว่ามีธุรกรรมต้องสงสัยช่วงมกราคม หกหก ถึงกันยายน หกเจ็ด ที่พบยอดเงินหมุนเวียนกว่า สี่สิบ ล้านบาท จึงเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ต่อมาทางตำรวจได้ประสานกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อตรวจสอบการใช้กระแสไฟฟ้าของบ้านต้องสงสัย ปรากฏว่าพบการใช้ไฟฟ้าที่สูงผิดปกติ ไม่สอดคล้องกับค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือน จึงน่าเชื่อว่าลักลอบดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้า เพื่อลักลอบใช้กระแสไฟฟ้า ไปเกี่ยวข้องกับการทำงานของเครื่องขุดบิตคอยน์จนนำไปสู่การจับกลุ่มและตรวจค้นทั้ง เก้า จุด ผู้ต้องหาให้การตำรวจเพิ่มเติมด้วยว่าเริ่มทยอยสั่งซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์มือสองผ่านกลุ่ม Facebook แล้วนำมาติดตั้งในบ้านแต่ละหลัง โดยว่าจ้างให้ผู้ต้องหาอีกคนทำหน้าที่ดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าและลักลอบทำกันต่อเนื่องจนถูกตำรวจจับ ซึ่งจากการก่อเหตุมาแล้วกว่าหนึ่งปี เจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดความเสียหายประมาณ สิบ ล้านบาท